ระบุสวัสดีคุณผู้ชมเขาหน่อยดิก็ก็ตอนนี้ก็
นิว นิว
เอ๊ะ หน้าตาดีนะพวกมึงอะ ใช่บรรยากาศทิวทัศน์รอบๆนะ ก็เป็นเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับคุณดีม
โอ้
<laughs> เรา
ร้อนจับตาแตกนะครับ
นี่ก็เป็นโรงเรียนย่อยๆนะ ที่มาถ่ายได้ก็เพราะว่ามันเป็นเออ
โรงเรียนกูเอง
เออโรงเรียนกูเอง แล้วก็เป็นเวลาพักเที่ยงด้วยนะครับผมก็นั่งอยู่กับเออ
เพื่อนที่แสนดี
เพื่อนที่แสนดีตรงนู้นแล้วก็ไอ้นี่นะ
ตรงนี้ แล้วก็ครูของเราอยู่นี่นะครับ
ใช่ครับกูโกศลนะแม่ เดินเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากนะเอ้ยไอวอนครับไอวอนมาแล้วครับไอวอนมาแล้วครับ
ครูโกศลนะครับ ใส่วิ่งไอ้วอสมาแล้ว เฮ้ยกินว่างอันนึง เอ้ยเอ้ยใจเย็น
ก็
อันนี้ก็ได้
มันก็ซื้อขนมมาเยอะมากเลยนะคือ
เดี๋ยวหาอะไรอ่ะตังค์กูหมดเลย
เอ่อแล้วตอนนี้เราก็เอ่อรอเพื่อนอีกนะครับและนั่นนะครับก็เป็นแก๊งเอ่อมีเพื่อนมีพวกเพื่อนๆอยู่นะครับเนวเนว
มา เฮ้ยเฮียกู
อย่าบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหม เดี๋ยวนะครับไอฟิกครับไอฟิกไงยืนเท่อยู่นั่นแหละยืนเท่กับไอดีม ตอนนี้กำลังคุยกันว่ายาบ้าที่ได้สั่งเอาไว้ส่งที่ไหนนะครับก็ใช่แล้วเขาก็คุยกันเรื่องว่ามีงานอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่งเฮ้ยเพื่อนหนึ่งเพื่อนโอ๊ต
ถ่ายทำไม
นี่คือสภาพของหน้าเด็กดมกาว
นี่ไอดอลลมเด็ดไอดอลดมกาว
ก็นะนั่นนั่นก็คือแก๊งเพื่อนๆเราไอคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะเชื่อนักเรียนก็ไอเติ้ลของเรานั่นเองแล้วก็ ไอ้นู่นนะไอ้นู่นนะสองคนกับอีกตัวเออมึงโนฮิปโป หรือว่าเขาอีกนั่นนั่นไอเขตนะไอเขตเนาะเดินหน่อยเพี้ยวเพี้ยว
เราเป็ดโปให้มึงรัน
ไม่ใช่ ตอนแรกนะที่ตรงนู้นไม่มีแก๊งผู้หญิงนะก็มีเรียบร้อย ตรงนั้นก็เป็นแก๊งผู้ชายกลุ่มใหญ่ๆเลยแล้วตรงนู้นก็มีอีกแก๊งหนึ่งนะครับนี่มีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงตรงนู้น นะครับก็จะเห็นได้ว่าหลายแก๊งได้กันไหมฮะ เอาละครับเอาละครับถึงก็ร้องไห้เพ้อเจ้อถึงก็เปียกเลยเขาเลย
โอ้ยอัดไหม กูขอโทษ
ถือว่าตลกกันมากครับแล้วครู
โอ้โอ้ตั้งคลิปเลย
กุศลครับก็มาดูเลยคุณดีครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาออกรายการ <laughs> เหมือนเดิม
แต่ว่าวันนี้กูหล่อมาก
แต่เขาเห็นในในกล้องนี่ดำมากเลย <laughs> คุณเล่นเน่งเน่งเน่ง จริงครับ
นะ
รู้สึกยังไงกับเอ่อเพื่อนแถวๆนี้มั้งครับ
ก็ไอไอโอกูอธิบายไม่ได้ว่ะ
เหลือมึง
ก็รักกันนะเพื่อนไหนโยนหน้ากล้องไหน
ตัดต่อ
เนี่ยอ่านอย่างนี้เลยอ่าน
คนละอัน
เอา
ไหนคานาน่าคานาน่าเนาะ เบียวเบียว โอเคเดี๋ยวเออไปเข้าแถวกันดีกว่านะครับ